แต่เล็กพี่กินหนูนี่มันแข็งแรง
ไม่ใช่หมากรุกไม่ใช่หมากรุก
เดี๋ยวนี้แบบมาแปลกแล้วแบบ
เป็นทหารเป็นขุน
เอียงตูดตบอะครับ
จะอุ้มไม่ดีก็
ทะลึ่ง ทะลุเป็นขุน
กลัวน้องจะ อะไรก็กลัวน้อง
ทะลวงทะลึ่งไล่
หลังมันแข็ง
เก่งไงหนู
กระโดดแทง
หลังมันแข็ง
ก็เก่ง
อริท้อ
หลังมันแข็งแม่พี่อุ้มแม่อุ้มไม่เคยประคองอะ
น้ำท่วมอุดร หนีตายสบายแห่บางแคด้วยช่วยกันถึง
หลังมันแข็งแล้วตัวมันเล็กเอง
ปทุม
เดี๋ยวนี้มามาดใหม่
ชอบอุ้มน้องน้องไม่ค่อยไปไหน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้มามาดใหม่ถ้าเอียงเอียง
อะไรที่พูดเนี่ย
ยศไง
ตูดก็ตบ เอียงตูดก็ตบ
ยศ
ถ้าตบแต่กระดาน
ทั้งหมดเนี่ยยศ
มันล้มออกไม่สะดวกอะ
โอ้โหกูไม่ต้องอัดเทปบอกเขาเลยเนี่ย
ไอเชียวอะเดี๋ยวนี้มามาดใหม่ค่ะ
โอ้โหแค่นี้เอง
เอียงตูดตบกันแล้วดังบ้า
ชื่อแก้วมันก็ไม่ดีอะเนาะ
ไม่ดีเพราะ
มันสระแอสองตัวมันเป็นคารากินีอะเนาะ
มันต้อง ใช่มันต้องมีสร้อยด้วยมันต้อง
โอ้โหกูจะจำได้ไหมนี้
ได้สิเป็นขุนทะลวงทะลึ่งไล่
ขุนทะลวงทะรึ่งไรกระโดดแทงกะหรี่โท
เฮ้ย เอายศฉันทำไงเรา
อะไรอ่ะ
อริทอ
อะลิเลย
อริศัตรู
ขุนทะลวง ทะลึ่งไล่ กระโดดแทงอลิโท น้ำท่วม
อุดร
อุดร
หนี
หนีตาย
สบาย
สบายเฮ บางแคด้วยช่วยมาถึงนนทบุรี ที่นี่มันเมืองนนท์
เหลอหลงทิศไปหน่อย
หลงทิศสิกับมึงเยอะ
ก็นี่เดี๋ยวปรับเป็นเดือนซะเลย
ปรับเดือน วันนี้มาแค่8 คน
เพื่อนกันทั้งนั้น
ยังเคลียร์ไม่ได้เลยว่าจะไปบ้านไหน
โอ้โห พี่น้องกันนั่นแหละ อะไร
อ๋อพี่น้องเห็นได้ที่เลยที่
เดี๋ยวไปเบิกยศในพระคลังนะ
หนูว่า
ครับ และก็กิ่งน้อง
พี่บอล
สำหรับกิ่งนี่นะ
สาวผม
หนูว่าพี่อ๋อเนี่ยดีสุดแล้วเนาะ
จะให้ตำแหน่งเป็นถึงแม่ห้ามนางหวง
ดูว่าเป็นบท
มีตำแหน่งถึง จอมหญิงกิ่งฟ้า
น้องสาวผม
เป็นน้องเมืองหลวง
จอมหญิงกิ่งฟ้า
เป็นถึงจอมหญิง